สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ ช่วงนี้ที่ยังไม่มีงานทำนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางนะคะสำหรับท่านนะคะ เอาไปปรับกับชีวิตของท่านนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ดวงดาวต่างๆที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่นะคะ เป็นดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงกลางเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงกลางเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถ้าท่านใดนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่มีงานทำลองฟังคลิปนี้นะคะ เพื่อนำไปประกอบและก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เราก็มาเจาะจงในภพของการงานเลยนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ มีดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมเลยนะคะ โคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพการงาน ดาวดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงสหัชชะด้วยนะคะ แต่ในภพสหัชชะนั้นมีดาวมฤตยูโคจรมาอยู่หลายปีแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคม ดาวการงานของท่านเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ดวงดาวได้ตำแหน่งที่ดีค่ะ ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่จะได้งานทำที่มั่นคงค่ะ เราก็มาดูก่อนหน้าวันที่สามธันวาคมนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ดาวการงานนั้นนะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะคะ แต่ดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งประ เพราะฉะนั้นท่านก็มีงานทำนะคะ ก่อนหน้านี้เพียงแต่ว่างานนั้นอาจจะเป็นงานทดลอง หรือบริษัทเขาอาจจะทดลองงานท่าน หรืองานตรงนั้นยังไม่ใช่งานที่มั่นคง งานตรงนั้นอาจจะเป็นงานชั่วคราวนะคะ มีการจ้างเป็นชิ้นงานไป แต่หลังจากวันที่สี่ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ งานตรงนั้นนะคะ ก็กลายเป็นงานที่มั่นคงสำหรับท่านแล้วนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ที่ยังไม่มีงานทำนะคะ อาจจะด้วยสาเหตุอะไรเราลองมาดูกันนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านค่ะ ว่าดาวการงานของท่านในดวงของท่านนะคะ อยู่ในตำแหน่งภพภูมิที่ดีหรือเปล่านะคะ ให้คุณหรือให้โทษแก่ท่านนะคะ และประการที่สองนะคะ เรามาดูตรงจุดนี้เลยนะคะ ดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งหมายถึงนะคะ บริษัทห้างร้านต่างๆ หรือ เพศตรงกันข้ามของท่าน โคจรไปได้ตำแหน่งเทวีโชคถือว่าดีเด่นมากๆนะคะ เอื้อในเรื่องผลประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ แต่ดาวดวงนี้นะคะ เขาไม่ได้เดินอยู่ในภพโชคลาภของท่านเพียงดวงเดียวนะคะ เขาเดินคู่กับดาวพระพุธค่ะ เราก็มาดูนะคะว่าดาวพระพุธดวงนี้ของชาวราศีกุมนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ เรือนหนึ่งค่ะ มาจากภพปุตตะ อีกเรือนหนึ่งมาจากภพมรณะ ดังนั้นค่ะ ในการทำงานหรือการสมัครงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ต้องมีการสัมภาษณ์ถูกไหมคะ การสัมภาษณ์งานนั้นนะคะ เป็นจุดที่สำคัญว่าบริษัทต่างๆ นั้นเขาจะรับเราเข้าไปหรือเปล่าก็จากการพูดคุยกันนั่นเองก็จะรู้ว่าเรามีความคิดอย่างไร เรามีความกระตือรือร้นในเรื่องของการงานอย่างไร เพราะฝ่ายบุคคลนั้นนะคะ เขาจะต้องมีหลักจิตวิทยาสูงพอสมควรนะคะ ในการที่จะสัมภาษณ์งาน ที่จะรับใครคนใดคนหนึ่งเข้าไปทำงานในองค์กรของเขาหรือในบริษัทของเขา เพื่อที่จะบริษัทของเขาจะได้ผลประโยชน์จากตัวของท่านมากน้อยเพียงใดก็อยู่ที่การพูดคุยหรือสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ กีฬาก็จะมาชี้ให้เห็นนะคะว่าดาวพระพุธดวงนี้นะคะ เดินร่วมกับดาวพระอาทิตย์ก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บริษัทห้างร้านต่างๆ หรือเพศตรงกันข้ามที่มีการสัมภาษณ์ท่านนะคะ ในเมื่อดาวพระอาทิตย์เดินร่วมกับดาวพระพุธ ดังนั้นค่ะ ท่านจะต้องทราบว่าดาวพระพุธดวงนี้มีคุณมีโทษกับท่านอย่างไร ในเมื่อนะคะ ดาวพระพุธมาจากภพปุตตะ ปุตตะก็หมายถึงท่านจะพูดอย่างไรให้ท่านได้งานใหม่ ท่านจะพูดอย่างไรให้ท่านได้โปรเจกต์ใหม่ ท่านจะพูดอย่างไรให้ท่านได้สิ่งใหม่ๆที่ดีต่อตัวท่านเอง หรือ ตรงนี้ค่ะ ดาวพระพุธดวงนี้หมายถึงมรณะถูกไหมคะ ท่านพูดอย่างไรที่จะทำให้ท่านไม่ได้งาน ท่านจะพูดอย่างไรที่ท่านจะไม่ได้โปรเจกต์ใหม่งานใหม่ หรืออะไรที่เป็นสิ่งที่ใหม่ๆเกิดขึ้นกับท่าน ก็ขึ้นอยู่กับคำพูดของท่านถูกไหมคะ ดังนั้นค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีงานทำไปสัมภาษณ์แล้วเขาก็ยังไม่เรียกตัวเราไปสักที ลองเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับท่านผู้ชมนะคะ ลองพิจารณาดูแล้วก็คิดดูว่าควรจะทำอย่างไรนะคะ ในตรงจุดนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวของท่านเองนะคะ เราก็มาดูตรงจุดนี้เลยนะคะ ตรงภพโชคลาภของท่านก็มีดาวพระพฤหัสค่ะ เป็นดาวประจำเรือนช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็โคจรไปทับที่ลัคนาของท่าน ตั้งแต่ วันที่ แปด พฤศจิกายนไปจนถึงเดือนเมษายนปี หกห้า เลยนะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ โคจรไปตามปกติของเขาแล้ว ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านแล้วนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภการเงิน หรือการงานผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่าน เป็นไปในทางที่ดีขึ้นแล้วค่ะ จุดใหญ่ใจความอยู่ที่คำพูดของท่านนะคะ ดาวพระพุธดวงนี้นะคะ อาจจะไม่หมายถึงคำพูดอย่างเดียวนะคะ หมายถึงนะคะความฉลาด หมายถึงการใช้ไหวพริบปฏิภาณของตัวเอง หมายถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านผู้ชมจะต้องเอาตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับท่านผู้ชมให้ได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมให้มากที่สุดเลยนะคะ และดาวพระพุธดวงนี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เขาก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศของท่าน ตรงนี้ก็ทำให้มีปัญหาอีกเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อคำพูดการเจรจาสมองสติปัญญาของเรานะ ช่วงนั้นก็อาจจะมองอะไรไม่เห็นแล้วนะคะ พูดอะไรก็ไม่ค่อยเข้าหูคนอื่น และเขาก็อยู่ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกรานะคะ เขาก็เดินย้อนกลับมาอยู่ที่ภพโชคลาภอีกครั้งหนึ่ง ก็แสดงว่านะคะ ดาวพระพุธนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ มีการเดินโคจรวิปริต สำคัญมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด ระมัดระวังในเรื่องเอกสารสัญญา ช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะทำอะไรจะพูดอะไรนะคะ ขอให้มีสติค่ะ และพิจารณาว่าเราจะพูดอย่างไรที่จะทำให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ หรือจะพูดอย่างไรที่จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ และดาวดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงเอกสารสัญญาด้วยค่ะ ถ้าท่านจะเซ็นหรือจะรับปากอะไรกับใครนะคะ ก็ต้องให้คิดให้ดีๆนะคะ และในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ ดาวพระเกตุดวงนี้ค่ะ จะย้ายเข้ามาอยู่ร่วมราศีกับดาวพระราหูนะคะ พระราหูก็จะมีพละกำลังมากๆ จากที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนปี หกสาม มานะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี หกสี่ นั้น ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ อ่อนกำลังอ่อนแรงนะคะ ซึ่งก็หมายถึงการงานของท่านด้วยมีผลต่อการงานของท่านนะคะ งานที่ได้มาก็ไม่มั่นคง งานที่ได้มาก็ไม่ได้ดั่งใจ งานบางท่านก็ไม่ได้งานทำเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่เมื่อดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพระราหู ดาวพระราหูนี่ค่ะ ก็มีพละกำลังนะคะ ก็ส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ดาวพระราหูกับดาวพระอังคารเป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะ ก็ทำให้การงานของท่านนะคะ มีความรุ่งโรจน์ท่านใดที่ยังไม่มีงานก็จะได้งานทำที่ดีขึ้นมานะคะ แต่การพยากรณ์ทั้งหมดที่เจลากล่าวมานี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะ จากการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นการนำเอาลัคนา ราศีกุมนะคะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ ท่านผู้ชมควรมีสติและนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ